เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ รถราคาย่อมเยาบอดี้สวยเดิมบาง ไม่มีชนหนักตัวสีอาจจะมีซีดมีด้านแดดเลียบ้างนะครับ แต่บอดี้สวยไม่มีชนหนักนะครับ เครื่องเกียร์ดีกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบช่วงล่างแน่น ใช้น้ำมันล้วนๆครับเครื่องสดๆ วิ่งทางไกลได้สบาย ราคาถูกๆเช่นเคยนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางได้สบายครับ ห้องเครื่องสวยสะอาดคันหน้าเรียบเดิม บอดี้สวยเลยนะครับ ภายในยังสภาพดีเบาะไม่ขาดฟูๆครับไม่ขาดไม่แฟบเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่สายไหม เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยจะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ